จัตตารโอ ธัมมาวาทันติอายุวันโน สุขัง ภาลังอาสิเม อากาสิเม ยาติมิตาสถาจะมีเปตานังทักขินังทาชาปุเพ สตมนุส นาหิรุนังวาโส โต ยาวัญญาปริเทวนานาตังเป ตานามาทายะเอวังติ ปิยาตโย อายังจะโค ตาตินาทินนาสังฆัมหิสุปฏิทิตา อิตา ตังหิตายาสทานาโส อุปกาปติโส ยาติธัมโม จะอายังนิทัสสิโต เวตานาปุชาจักตาอุราลาภลัน โส นามโนปะ
ทางมาร่วมในพิธีบรรจุสรีระสังขารพระเดชพระคุณหลวงปู่พระครูนิคมเขตสถิตโดยพร้อมเพรียงกัน กุศลกรรมใด นะที่ เป็นกุศลที่ ดีนะที่ท่านทั้งหลายได้น้อมจิตน้อมใจกันได้กระทำบำเพ็ญ นะก็จงเห็นเป็นผลเป็นปฏิพร สะท้อนย้อนกลับไปหาท่านสาธุชนศิษยานุศิษย์ทุกท่าน แต่ สิ่งที่ท่านทั้งหลายได้ ปรากฏได้ประจักษ์ต่อหน้าท่านทั้งหลาย นี่ก็คือความจริง ที่ปรากฏให้เราได้พิจารณาเป็นสภาวะธรรม เรียกได้ว่าเป็นความจริงที่ ไม่ว่าใครก็ตามแต่ไม่สามารถที่จะหลีกลี้หนีพ้นได้ เหมือนดังวจนะประพันธ์บทหนึ่งได้กล่าวเอาไว้ว่า ไม่ว่าหนุ่มหรือว่าแก่ สุดท้ายตายแน่ต้องตายเป็นผี โง่หรือฉลาดปราดเมธี สุดท้ายก็ต้องเป็นผีทั้งนั้น นี่เป็นความจริงที่ให้เราได้พิจารณาได้เห็นไม่ว่าจะเป็นราชาหรือมหาโจรยาจกเศรษฐี ไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์หรือฆราวาส แต่ล้วนแล้วแต่หนีความตายไม่พ้นเพราะความตายนั้นเป็นสหายสนิท ความตายนั้นเปรียบเสมือนเงาตามติดทุกชีวิต ความตายนั้น เป็นสมบัติของทุกคนทุกท่าน นะ เมื่อเรามางานศพแล้วไม่ว่าจะเป็นศพโยมหรือศพพระก็ดี ให้เรามาแล้วมาให้เห็น มาแล้วมาให้หาย ที่ว่าให้เห็นนั่นคือเห็นอะไร คือได้เห็นความจริง นะความจริงก็คือ เรามีความแก่เป็นธรรมดาเราไม่อาจล่วงพ้นความแก่ไปได้ เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาไม่อาจล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปได้ เรามีความตายเป็นธรรมดาไม่มีใครที่จะล่วงพ้นความตายไปได้และเราทุกคนทุกท่านมีความพลัดพรากจากบุคคลที่รักที่ชอบใจของรักของชอบใจ ไม่มีใครที่จะไม่มีใครที่จะหลีกลี้หนีพ้นได้ ไม่มีใครที่จะไม่ได้จาก รักแค่ไหนก็ต้องจากหวงแค่ไหนก็ต้องจากนี่คือความจริงที่ปรากฏต่อหน้าท่านทั้งหลาย ได้พิจารณาให้เห็นถึงความจริงที่ปรากฏอยู่นี้ อันนี้เรียกว่ามาแล้วมาให้ได้เห็น มาแล้วมาให้ได้หาย หายจากความอาลัยอาวรณ์ หายจากความห่วงหาอาทรนี่จึงเรียกว่ามาแล้วได้หายนะ อนุโมทนาบุญกับทุกภาคส่วน ทั้ง ทางด้านฝ่ายบริหารฝ่ายปกครอง นะอนุโมทนาบุญกับท่านนายอำเภอสกรินทร์ ภูลประโคน ให้เกียรติเดินทางมาร่วมมาเป็นประธานในพิธีอนุโมทนาบุญกับคุณโยมถาปนิช ท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลถาวร ตลอดจนถึง ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่ทุกฝ่าย แต่เจ้าหน้าที่ทุกคนที่มีส่วนร่วม ที่ร่วมด้วยช่วยกันจนงานนี้ ดำเนินมาตั้งแต่วันแรก จนถึงวันสุดท้ายให้สำเร็จลุล่วงลงไปได้ด้วยดี ในโอกาสนี้ได้นำคณะสงฆ์ตำบลถาวร คณะสงฆ์อำเภอเฉลิมพระเกียรติก็ต้องกล่าวคำว่าอนุโมทนาบุญขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง สำหรับท่านที่ จะเข้าวางดินเงินดินทองนะก็เจริญพร ตั้งแถวเข้ามา ว่าครั้งหนึ่งได้มีโอกาสได้มาร่วมในพิธี บรรจุสรีระสังขารพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระครูนิคมเขตสถิต ที่ได้จากพวกเราไปอย่างไม่มีวันหวนกลับสิ่งที่ท่านฝากไว้ ก็คือ คุณงามความดีหลักธรรมคำสอนให้เราน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติ นั่นคือสิ่งที่ หลวงปู่ท่านปรารถนาอยากจะให้ลูกหลานเป็นคนดีเราก็จะได้เจริญรอย ตามปณิธานของหลวงปู่สาธุอนุโมทนาบุญกับคณะครูคุณครูโรงเรียนบ้านถาวร ก็อนุโมทนาบุญนะแจ้งข่าวเพิ่มเติมท่านที่ท่านสาธุชนทั้งหลายที่มีโอกาสเดินทางมาร่วมในพิธีบรรจุสรีระสังขารหลวงปู่ที่เข้าวางดินเงินดินทองท่านใดที่มีความประสงค์อยากจะสละทรัพย์อันมีค่าสละเวลาอันมีคุณจตุปัจจัยซื้อบ้านหลังใหม่ให้หลวงปู่ก็คือโลงไม้สักทองทึบที่จะใช้บรรจุสรีระสังขารของหลวงปู่เอาไว้ ก็ ร่วมกันร่วมบริจาค จตุปัจจัยเพื่อซื้อบ้านหลังใหม่ ให้พระเดชคุณหลวงปู่ตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธาน้องคุณโยมโยมพ่อโยมแม่พี่น้องสาธุชนผู้มาร่วมในพิธีในวันนี้ บริจาคตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธาผู้ใดมีหลายก็ออกหลายไผมีเป็นลอยออกเป็นลอยไผมีเป็นพันออกเป็นพันไผมีอยากมีเป็นหมื่นก็ออกเป็นหมื่นนะตามกำลังไม่ได้บังคับตรงนี้ไม่ได้บังคับ อนุโมทนาบุญค่อยๆทยอยเข้ามา ค่อยๆทยอยเข้ามาถ้าเป็นไปได้ให้เกียรติผู้สูงอายุให้เกียรติผู้สูงอายุ สำหรับท่านที่จะเข้าวางดินเงินดินทอง ท่านที่เดินทางมาจากบ้านอื่นบ้านไกลเดินทางมานั่นก็ขอให้มีทรัพย์เดินทางกลับก็ขอให้มีโชค ขออนุโมทนาบุญในกุศลจริยาทุกคนทุกท่าน บุญกุศลกรรมใดที่เป็นบุญเป็นกุศลจงเป็นปฏิพรสะท้อนย้อนกลับไปหนุนนำของบารมีธรรมหลวงปู่พระครูนิคมเขตสถิต จงหนุนนำปกปักรักษาคุ้มครองศิษยานุศิษย์ทุกคนทุกท่านลูกหลานทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญ
ญาติโยมทราบโดยพร้อมเพรียงกันญาติโยมสาธุชนทั้งหลายศิษยานุศิษย์ในพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ท่านใดมีจิตอันเป็นกุศลที่จะร่วมบริจาคทานบริจาคทรัพย์ ซื้อบ้านหลังใหม่ในพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ญาติโยมสามารถเตรียมปัจจัยแล้วนำวางไว้ที่บ้านหลังใหม่นั่นก็คือ โลงไม้สักทองทึบ ซึ่งเป็นบ้านหลังใหม่หลังสุดท้ายที่จะได้บรรจุสรีระสังขารของพระเดชพระคุณหลวงพ่อนิคมเขตสถิตอดีตเจ้าอาวาสของเราญาติโยมท่านใดมีจิตอันเป็นกุศล อยากร่วมบริจาคทานบริจาคปัจจัย หรือบริจาคทรัพย์ของตนที่พิจารณาดีแล้วโยมสามารถนำปัจจัย เนี่ยวางไว้ที่โลงได้เลยเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่มีพระคุณเจ้ารอ จัดการพิจารณาให้โยมเนาะญาติโยมท่านใดมีจิตอันเป็นกุศล อยากร่วมบริจาคทานบริจาคทรัพย์ก็เรียนเชิญเจริญพร หน่วยญาติโยมที่กำลังเข้าแถวรอวางดินเงินดินทอง ก็ค่อยๆทยอยแต่ถ้ามีญาติโยมที่เป็น อาวุโสหรือว่าเป็นผู้สูงอายุ ก็ให้มาแทรกด้านหน้าได้เลยให้เกียรติ ผู้สูงอายุ ท่านจะได้ไม่ต้องเดินนานหรือยืนรอนาน นี่แหละโยมอนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายของมนุษย์เรานี้ไม่เที่ยงหนอ เกิดขึ้นแล้วดับไปเป็นธรรมดา เรียนเจ้าหน้าที่ นำดินเงินดินทองไว้ช่องกลาง โยมปัดเป็นสองแถว โยมปัดเป็นสองแถวจะได้เร็วขึ้น เอาดินเงินดินทองไว้ตรงกลางทีนี้โยมปัดเป็นสองแถว มันจะได้เร็วขึ้น โยมปัดเป็นสองแถวจะได้เร็วขึ้น ญาติโยมท่านใดอยากร่วม เนี่ยซื้อบ้านหลังใหม่ชายคาหลังสุดท้ายให้กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็เรียนเชิญเจริญพร พิจารณาดูที่กระเป๋าดูสิ พอสร้างพอช่วยหลวงพ่อได้เท่าไหร่ ดินเงินดินทองที่โยมหยิบคนละอันพอเดโยมเด้อหยิบคนละห่อแล้วนำไปวางที่พานแว่นฟ้าหรือพานที่อยู่ด้านหน้าที่ประกอบเชิงชายประดับเกียรติยศของหลวงพ่อส่วนปัจจัยโยมนำใส่ที่บ้านหลังสุดท้ายนั่นก็คือ โลงไม้สักทองนั่นเองใส่ได้เลยส่งหลวงพ่อซื้อที่ซื้อทางไม่นานไม่เกิน7 วัน ใช้คำว่าไม่เกิน7 วัน บ้านหลังนี้ก็เป็นของเราเหมือนกันทุกคน7 วันในที่นี้ก็คือวันจันทร์อังคารพุธ พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นั่นเองไม่ใช่1 ถึง 7นะโยม คนเราอยู่ภายใน7 วันนี่แหละเนี่ยวันใดวันหนึ่ง ก็ต้องเป็นวันของเรา วันนี้ องค์พระยามัจจุราชได้ลงมารับดวงวิญญาณ ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเนี่ยกลับคืนสู่ธรรมชาติแล้ว ท่านก็ยังทิ้งบุญทิ้งกุศลเนี่ยไว้ให้กับเรา